สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์ทางช่อง Komchadluek tv นะคะ อยู่กับดิฉันณชนกศรีธเนศชัยค่ะ เป็นประจำในทุกวันจันทร์รายการลุงแจ่มของเราจะมาให้คุณผู้ชมนะคะ สามารถปรึกษาปัญหาเครดิตเงินเครดิตบูโรได้ ถ้าใครมีปัญหาสงสัยอะไรโทรเข้ามาปรึกษาได้ค่ะ 023383837-9 นะคะ วันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะอยู่กับคุณธริศศรีอรุโนไทย ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายกำกับการปฏิบัติงานสมาชิกบริษัทข้อมูลเครดิตแห่งชาติจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะท่านผู้ชมท่านไหนมีปัญหาสงสัยปรึกษาปัญหาเรื่องของข้อมูลสุขภาพทางการเงินก็โทรเข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ นอกจากนี้ตอนนี้เรื่องที่ต้องถามต้องพูดกันเลยคือตอนนี้กับปัญหาอุทกภัย ในประเทศไทยกับปี 56 ค่ะ ปี 54 เนี่ยพักไปละ
ครับ อันนั้นจบไปแล้ว
จบไปละ
ตอนนี้เป็นอุทกภัยปี 56 นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ลูกค้าของธนาคารหลายรายนะครับได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย
อืม ค่ะ
เข้าใจว่าเกือบจะ 30 จังหวัดนะฮะ ทั้งภาคกลาง ภาคตะวันออก แล้วก็
ภาคอีสานอีก
บางส่วนของภาคอีสานนะครับ แล้วก็
ค่ะ
ใต้ตอนบนด้วยนะครับ
อืม
ก็อยากให้ลูกค้าของธนาคารเนี่ยอย่ากังวลใจนะครับเคยผ่อนชำระบ้าน
ค่ะ
ผ่อนชำระสินเชื่อ SME ก็ดีนะครับ หรือผ่อนเช่าซื้อรถยนต์นะครับ ถ้าคิดว่าได้รับปัญหาหรือประสบความเดือดร้อน ก็ให้รีบติดต่อธนาคารที่ท่านใช้บริการอยู่นะครับ
ค่ะ
เพื่อเข้าโครงการนะครับบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย
อืม
ซึ่งหลาย
ค่ะ
ๆ แบงก์เนี่ยก็ออกมาตรการมาแล้วนะครับ ยินดีที่จะให้ลูกค้าเนี่ยพักชำระหนี้ได้นะครับ
ค่ะ
หรือจะขอชำระแต่ดอกเบี้ย แล้วก็พักต้นเงินไว้ก่อนนะครับหรืออาจจะขอเงินเพิ่มเติมในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็มีหลายแบงค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นออมสินกรุงไทยกสิกรไทย หรือแม้แต่ธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็มีมาตรการช่วยเหลืออยู่แล้ว ก็อยากให้รีบติดต่อนะครับ
ค่ะ
การติดต่อไม่ได้หมายความว่าโทรศัพท์ไปแจ้งเขานะครับ จะต้องไปกรอกคำขอหรือว่าติดต่อธนาคารที่ใกล้บ้านท่านนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อแจ้งความจำนงว่าจะขอรับความช่วยเหลือในการบรรเทาความเดือดร้อนเนื่องจากอุทกภัยนะครับเขาก็จะมีการไปสำรวจสถานที่หรือว่าร้านค้าหรือบ้านของท่าน
ค่ะ
แล้วก็เข้าสู่มาตรการในการช่วยเหลือต่อไปนะครับ ก็อยากให้รีบไปติดต่อนะครับ
มาตรการ ในการช่วยเหลือแบบนี้ค่ะพอเราบ้านเราโดนไปแล้วเราก็ไปแจ้งธนาคารนี่คือสาขาไหนก็ได้
สาขาที่ท่านใช้บริการอยู่ถ้าท่านอยู่ปราจีนบุรีท่านก็ไปที่สาขาปราจีน
อื ม
อยู่กบินก็ไปที่สาขากบินบุรี
ค่ะ แต่ถ้าเกิดสาขาน้ำท่วมอยู่เหรอคะตอนนี้
ก็ลองโทรติดต่อมาที่ call center ก็ได้นะครับ เพื่อสอบถามว่ากรณีที่เกิดกบินก็ดีปราจีนก็ดีน้ำท่วมเนี่ยดิฉันหรือผมเนี่ยจะติดต่อได้อย่างไรนะครับ
อืม ค่ะ โทรไป call center หลักของธนาคารแต่ละสาขา
call center ของธนาคารครับครับ เข้าใจว่าทุกธนาคารมีมาตรการอยู่แล้วครับ
ค่ะ อืมค่ะพอถ้าเราเกิดเป็นคนที่ประสบภัยค่ะแล้วไปแจ้งเข้าร่วมโครงการนี้โครงการที่มาตรการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากการ
ครับ
จากน้ำท่วมต่างๆเนี่ยนะคะแล้วคือเกิดเรามีหนี้ต้องทำนู่นนี่นั่นมันจะช่วยอะไรกับเราบ้างคะเมื่อเข้าโครงการนี้
ครับ ก็คือเมื่อท่านประสบความเดือดร้อนตามหลักเกณฑ์ของธนาคารจริงๆแล้วเนี่ยธนาคารก็จะรายงานข้อมูลของท่านเนี่ยว่าอยู่ในช่วงของการพักชำระหนี้อาจจะเป็นพักชำระหนี้ตามนโยบายของธนาคารนั่นเองเช่นช่วยเหลือผู้ได้รับความเดือดร้อนหรือเยียวยาจากผู้ประสบภัยอุทกภัยต่างๆหรืออาจจะเป็นมาตรการของรัฐที่เข้าโครงการหรือเป็นธนาคารรัฐที่เช่นโครงการช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะธนาคารนั้นก็จะส่งข้อมูลเข้ามาที่ฐานข้อมูลว่าตอนนี้ท่านเนี่ยอยู่ในการช่วงพักชำระหนี้ตามนโยบายของธนาคารเนื่องจากน้ำท่วมหรือนโยบายของรัฐเนื่องจากประสบอุทกภัยนะครับประวัติท่านก็ยังปกติอยู่นะครับไม่เป็นประวัติที่เสียไปนะครับก็คือท่านชำระไม่ได้เนื่องจากภัยธรรมชาตินะครับไม่ได้เกิดจากเจตนาที่ไม่ชำระนะครับประวัติท่านก็ยังดีอยู่นะครับเป็น3เดือน6เดือนที่ท่านพักชำระอยู่นะครับหลังจากท่านฟื้นมาแล้วเนี่ยท่านก็ชำระหนี้ตามปกติซึ่งนโยบายของธนาคารหลายแห่งก็มีทั้ง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
พักเงินต้นจ่ายดอกเบี้ยนะครับหรือว่าพักทั้งต้นและดอกเบี้ยไว้ก่อน3เดือน6เดือนหลังจากนั้นเนี่ยพอท่านฟื้นฟูกลับมาได้เหมือนเดิมท่านก็ชำระตามปกติ หรือคิดว่ายังพอชำระไหวแต่ว่าเงินงวดนี่มันเยอะไปนะครับขอลดจำนวนงวดลงมาหน่อยนึงนะครับให้มันเล็กลงก็ติดต่อธนาคารได้หรืออาจจะขอยืดหนี้ไปอีกสักปีหนึ่งนะครับเนื่องจากมีความเสียหายของร้านค้าที่อยู่อาศัยเยอะมาก
ค่ะ ที่อาจจะต้องมาเอาเงินส่วนหนึ่งมาซ่อมแซมก่อนที่จะมาจ่ายหนี้
ใช่มาฟื้นฟูใช่ใช่ตลอดจนธนาคารหลายแห่งก็จะมีเงินฉุกเฉินในการช่วยเหลือซ่อมแซมร้านค้าที่อยู่อาศัยด้วยนะครับเพื่อท่านกลับมาดำเนินชีวิตหรือว่าประกอบอาชีพได้เหมือนเดิม
ค่ะ อืม อันนี้ก็เราก็สามารถพูดคุยแสดงเจตจำนงของเราได้
ครับ
ว่าเราต้องการให้หนี้ของเราที่มีอยู่เนี่ยมีการบริหารจัดการแบบไหน
ครับ คือพูดง่ายๆว่าหยุดรายงานสินเชื่อไว้ก่อนชั่วคราวเนื่องจากเหตุภัยธรรมชาตินะครับจะเป็น3เดือน6เดือนตามมาตรการของแต่ละแบงก์ไม่เหมือนกันท่านก็ยังมีประวัติเหมือนเดิมนะครับเหมือนท่านชำระตามปกติเพียงแต่ว่าเข้าสู่กระบวนการมาตรการช่วยเหลือเนื่องจากประสบอุทกภัย
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ
มันจะขึ้นในเวลาเราไปขอข้อมูลเครดิตไหมคะ
ก็จะขึ้นเป็นรายงานรหัสสถานะบัญชีว่าพักชำระหนี้นะครับตามนโยบายของธนาคารหรือพักชำระหนี้ตามนโยบายของรัฐบาลนะครับ
อืมอันนี้จะมีผลต่อไหมคะบางคนเวลาขึ้นอะไรแปลกๆมา
ครับ
จะเริ่มกลัวแล้วค่ะอุ๊ยถ้าขึ้นอย่างนี้มาเวลาฉันไปขอกู้ขออะไรหลังจากนี้มันจะส่งผลอะไรยังไงไหมคะ
ครับ ไม่มีผลอะไรครับก็คือว่าเหมือนกับท่านชำระตามปกติเพียงแต่ว่าในระหว่างนั้นเนี่ยเกิดอุทกภัยนะครับท่านประสบภัยธรรมชาติเนี่ยท่านก็แจ้งความจำนงเพื่อขอรับความช่วยเหลือหรือเข้ามาตรการของธนาคารธนาคารก็จะรายงานว่าตอนนี้เนี่ยของท่านเนี่ยอยู่ในกระบวนการที่พักชำระหนี้ตามนโยบายของธนาคารหรือตามนโยบายของรัฐบาลนะครับก็ไม่ถือว่าท่านมีเจตนาที่ไม่ชำระหนี้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
หลังจากท่านกลับมาเหมือนเดิมและท่านก็ชำระตามปกตินะครับไม่มีผลอะไรเพียงแต่ว่าอาจจะต้องอธิบายว่าท่านประสบภัยที่เขตไหนจังหวัดไหนนะครับเป็นระยะเวลานานเท่าไหร่ร้านค้าบ้านเรือนเสียหายอย่างไรนะครับอธิบายให้กับธนาคารที่ท่านไปติดต่อนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะพอจากช่วงจากแรกเราเนี่ยบ้านเราประสบภัยน้ำท่วมแล้วเราไปยื่นขอพูดคุยกับธนาคารเรื่องของการพักชำระหนี้
ครับ
ยืดระยะเวลาต่างๆทีนี้ค่ะพอหลังจากน้ำท่วมหมดไปทำความสะอาดบ้านเรือนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เราต้องมีการกลับไปแจ้งธนาคารพาณิชย์แห่งนั้นยังไงต่อบ้างไหมคะ
ก็คงต้องติดต่อว่าตอนนี้เนี่ยมีการฟื้นฟูร้านค้าบ้านที่อยู่อาศัยเรียบร้อยแล้วก็ขอกลับไปชำระแบบเดิมนะครับหรือจะคงชำระแบบที่ตกลงกันใหม่ก็แล้วแต่ไปตกลงกันนะครับก็เหมือนท่านตอนนี้พร้อมแล้วที่จะกลับมาชำระหนี้ได้ตามปกตินะครับรหัสก็จะถูกรายงานว่าชำระหนี้ตามปกติก็เป็นรหัส10นะครับชำระหนี้ปกติไม่ค้างชำระ
ค่ะ ค่ะ เราเคยเจอกันก่อนหน้านี้ค่ะ จากเหตุการณ์เมื่อปี 54 มีคุณผู้ชมโทรมาปรึกษาปัญหากับเรา ว่าประสบภัยน้ำท่วมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเผอิญไม่ได้ไปแจ้ง
คือตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ไปทำตามหลักเกณฑ์ที่ธนาคารกำหนดคือต้องไปลงทะเบียนนะครับเพื่อสำรวจว่าท่านประสบอุทกภัยจริงได้รับความเสียหายจริงนะครับ
มันแจ้งย้อนหลังได้ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ก็ส่วนมากก็ใช้วิธีโทรเข้าไปที่แบงค์นะครับแล้วก็ไม่รู้ว่าติดต่อคนที่เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ตามหลักเกณฑ์เนี่ยเขาต้องมีการลงทะเบียนไว้ก่อนว่า
ค่ะ
ท่านอยู่ในพื้นที่ประสบภัยใดนะครับได้รับความเสียหายแค่ไหนนะครับแล้วก็ต้องการความช่วยเหลืออย่างไรนะครับจะพักชำระหนี้ ของดจ่ายต้นกับดอกเบี้ยเลยหรือว่าขอจ่ายดอกเบี้ยบางส่วนต้นเงินพักไว้ก่อนนะครับหรือว่าขอรับความช่วยเหลือเงินฉุกเฉินกู้เพื่อมาซ่อมแซมที่อยู่อาศัยนะครับมันก็จะมีรายละเอียดที่ท่านต้องไปกรอก
ค่ะ
ไม่ใช่ท่านแค่โทรศัพท์มาบอกว่าตอนนี้ท่านเนี่ยน้ำท่วมขอไม่จ่ายหนี้ก่อนเนี่ยมันเลื่อนลอยนะครับเราต้องว่ากันด้วยเอกสารก็ต้องไปติดต่อถ้าสาขาที่ท่านติดต่อไม่ได้ท่านก็ติดต่อ
ค่ะ
call center เพื่อไปติดต่อในสาขาที่ใกล้เคียงที่น้ำไม่ท่วม
ค่ะ
นะครับส่วนใหญ่หลายรายที่โทรมาถามเนี่ยก็บอกว่าได้เคยติดต่อไปแล้วแต่ติดต่อด้วยโทรศัพท์ไปนะครับก็ไม่ทราบว่าคุยกับใครนะครับแล้วก็ไม่มีหลักฐานในการแสดงว่าท่านเนี่ยไปยื่นขอความช่วยเหลือภายในเวลาหรือเหตุการณ์มันจบไปแล้วเพิ่งมาขอย้อนหลังเนี่ยมันก็อธิบายได้ลำบากนะครับดังนั้นในช่วงเวลาที่ประสบภัยในช่วงนี้เนี่ยอยากให้รีบติดต่อธนาคารของท่านที่ท่านใช้บริการอยู่นะครับโดยเร็วนะครับเขาก็จะมีระยะเวลาว่าให้ติดต่อภายในตุลาภายในธันวาคมนี้นะครับ
ค่ะ คือเขาไม่ได้มาบอกว่ากระชั้นชิดบางคนบอกอย่างนี้ค่ะ ตอนนี้บ้านน้ำท่วมอยู่ชั้นหนึ่งไปหมดแล้ว
ครับ
เอกสารต่างๆก็สูญหาย มันไม่ใช่ว่าต้องแจ้งภายในณที่ท่วมอยู่ทันที
ใช่ใช่ครับ
แต่มันจะมีระยะเวลาที่กำหนดให้คุณว่าต้องภายในเมื่อไหร่ แต่ว่าควรรีบติดต่อตั้งแต่ตอนนี้จะได้อุ่นใจ
ครับ ใช่ ควรจะรีบติดต่อในขณะที่น้ำยังท่วมอยู่หรือว่าน้ำเริ่มลดแล้วเราไปติดต่อแบงก์แต่ไม่ใช่ว่าน้ำแห้งไปหมดแล้วเนี่ยแล้วถ้ามาติดต่อเช่นหมดโครงการไปแล้วเช่น
ค่ะ
มาติดต่อมกราปี57อย่างเงี้ย มันก็จะพิสูจน์ทราบลำบากว่าท่านท่วมจริงหรือไม่จริงนะครับและท่านเดือดร้อนจริงหรือไม่จริงดังนั้นเนี่ยในช่วงเวลาดังกล่าวเกิดท่านสามารถไปได้เนี่ยในสาขาหรือสถานที่ใกล้ที่ท่านติดต่อท่านก็รีบไปติดต่อและไปเขียนคำขอไว้นะครับก็จะอยู่ในโครงการที่อยู่ภายใต้เงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดนะครับ
ค่ะ ค่ะย้ำกันอีกครั้งนะคะ ใครที่เป็นอยู่ในพื้นที่ผู้ประสบภัยค่ะ แล้วมีหนี้ทั้งกู้สินเชื่อต่างๆ บัตรเครดิตต่างๆ และต้องการพักชำระหนี้เนื่องจากประสบอุทกภัยในตอนนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อไปยังธนาคารพาณิชย์ที่ท่านใช้บริการอยู่ได้ แล้วก็สอบถามสมมุติว่าเกิดสาขาที่ท่านใช้อยู่ในน้ำท่วม เขาก็จะมีการแนะนำมาค่ะ
ครับ
อย่างน้อยก็เป็นการเหมือนแสดงเจตจำนงแต่อย่ามาแค่บอกว่าอ๋อฉันโทรไปบอกแล้วจบแล้ว
ครับ ครับ
ไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ครับหลักเกณฑ์ต้องมีหลักเกณฑ์ก็ต้องไปเขียนคำขอนะครับบางครั้งอาจจะต้องแนบรูปถ่ายที่น้ำท่วมอยู่นะครับหรือว่าร้านค้าที่น้ำท่วมอยู่เนี่ยให้เห็นว่าเรารับความเสียหายอย่างไรนะครับอยู่ในเขตพื้นที่ไหนก็ต้องมีการตรวจสอบ
มัน ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่เพียงแค่โทรศัพท์ไปบอกว่าบ้านที่ฉันน้ำท่วมบ้านผมน้ำท่วมแล้วไปขอความช่วยเหลือ มันเลื่อนลอยนะครับต้อง
มันต้องคุยกันด้วยเอกสารอะ
ครับเพราะว่าคุณกำลังจะขอจ่ายหนี้ที่ลดลง หรือขอพักการจ่ายหนี้ไว้ชั่วคราว
ค่ะ
หรือขอรับความช่วยเหลือเงินฉุกเฉินเนี่ยคุณก็ต้องไปแจ้งความจำนงนะครับแล้วก็ต้องเขียนอธิบายนิดหน่อยนะครับว่าท่านเดือดร้อนอย่างไรเสียหายอย่างไรนะครับ
ค่ะ ก็ฝากไปยังคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ในพื้นที่ประสบภัย
อยากให้รีบดำเนินการนะครับ